เอ้ย แตกให้หน่อยเถอะ โอ้อันนี้ไม้สุดท้ายนะฮะ เล่นมา5ไม้นะ เอ้ย พอละ มาไปแต่นี้โอ้โหคูณ50มาไม่ได้ใช้ โอ้คูณ100ก็มาอีกไม่ได้ใช้อีก โอ้โห กูเอ้ยโอ้โหเหลือ4รอบครับ กูบอกเลยว่าอย่างเกลือ โอ้เฮ้ย ไหลไหลไหล คูณ100มาได้ใช้ด้วยเท่าไหร่200 2,400โอ้โห อุตส่าห์ทำใจว่าจะหมดตูดแล้วนะฮะเนี่ย แม่ง คือผมซื้อมาแล้วนะอันนี้ไม้ที่5นะก่อนจะซื้อมา4ไม้มันโคตรเกลือเลย โอ้โห กูเอ้ย จึง ก็ ทบต้นทบดอกพร้อมกำไรไปแล้วกัน โอเค ไหลอีกไหลอีกไหนๆจะให้แล้วก็ให้อีกว่ะ ไหนๆจะให้แล้วก็ให้อีก ไหลไหล ไหล สีเขียวไม่มาว่ะ โอเคแต่ก็ได้อยู่แล้ว นี่เซนเซบิงดอก อันนี้127นะฮะไม่หนักไม่หนัก น่าจะหมดแค่นี้ดูทรงโอเคฮะ รู้เรื่อง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเกม Sweet Bonanza นะฮะ